Hi guys, you can turn on subtitle for English in my video. Just press here. Here we go. โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับ คลิปนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Roblox นะครับ กับ map ที่มีชื่อว่า The Survey Project ครับ Survey หรือ Survey วะ Find your apartment นะครับ หาห้องอพาร์ตเมนต์ของคุณนะครับ คือถือว่าภาพเนี่ยทำออกมาได้ดีเลยนะครับ Now is not time to leave นี่ไม่ใช่เวลาที่จะออกไป แล้วเราชื่ออะไรเนี่ย โน้ต4โน้ตต้องหาโน้ต4โน้ตเหรอ ห้องนี้ล็อก นี่ไงโน้ตใช่ปะ Daddy is me Soybad ฉันเอง I regret everything I did ฉันเสียใจมาก ฉันเสียใจจริงๆ กับทุกอย่างที่ฉันทำไป I hope you know I didn't mean it ฉันหวังว่าคุณจะเข้าใจว่าฉันน่ะไม่ได้ตั้งใจ I am willing to do anything to fix this ฉันกำลังทำทุกอย่างเพื่อแก้ไขมันอยู่ ฉันสัญญาว่าฉันจะทำอะไรวะ ประมาณว่าแบบทำให้ดีขึ้นทำให้ถูกต้องอะไรอย่างนี้นะครับ อะไรอะบากาโฮ Soybad One Street One Street Light Studio <laughs> เดี๋ยวปลดล็อกอาชีพ อ๋อ ไฟล์โน้ตของอพาร์ตเมนต์ก็คือตามหาโน้ตพวกนี้อะไรนี้นะครับ เอามาอ่านอะไรเงี้ย แล้วห้องเราชื่อ Soybad ใช่ปะหรือว่า map มัน random นี่ไง มันติดห้องเลย อันนี้ไงห้องเทนนี่ที่เราส่งจดหมายไปให้ ว่าเสียใจจริงๆกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ โอเค Wave to your neighbor นะครับ หมายความว่าคุยกับ เอ้ย หมายความว่าทำอะไรสักอย่างเกี่ยวกับเพื่อนบ้านนะครับ อาจจะแบบคุยกับเพื่อนบ้านอะไรประมาณนี้นะครับ อ๋อ wave to your neighbor นั่นไง neighbor Hi the what the แล้วทำไมหาย Well he is hurry he is in a hurry เขาดูรีบๆนะ หรือเปล่า เข้าใจถูกหรือเปล่า Turn on your computer Hi there สวัสดีพวก ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทดสอบ This form will consist of yes no จะเป็นแบบนั่งเก้าอี้เฉย จะเป็นแบบ yes กับ no นะครับ เป็นคำถามแบบนี้ คุณพร้อมที่จะเริ่มเลยหรือไม่ Let's go. Is your favorite color is blue? คุณชอบสีฟ้าใช่ไหม ถ้าพูดตามreality ตัวจริงผมเนี่ย ผมไม่ได้ชอบสีฟ้านะ แต่ถ้าดูจากตัวละครในเกมแล้วเราก็มีสไปเดอร์แมนด้วย ก็ดูจะเป็นสีออกทึบๆเอ้ย แต่ว่าอาจจะเป็นสีฟ้าก็ได้นะ เพราะว่าอันนี้ก็สีฟ้า นี่ก็สีฟ้า ก็ yes แล้วกัน Are you tired? คุณเหนื่อยไหม Yes. Do you have a son? คุณมีลูกชายไหม No. ถูกต้อง What the Have you ever cried yourself to sleep? คุณเคยร้องไห้ ร้องตอนคุณหลับไหมอะไรประมาณนี้หรือเปล่า ประมาณว่าร้องไห้กับตัวเองก่อนหลับ <coughs> No ไว้ก่อน อุ้ยโน้ตพุ่งมาแบบนี้เลย This is just a game, you know that, right? นี่เป็นแค่เกมคุณรู้ใช่ไหม ใช่ Is there a God? นั่นพระเจ้าหรือเปล่า ไหนวะ ไม่มี No. Would you rather know your death or the cause of your death? คุณ What? Death กับอันเนี้ยหมายความว่าไงวะ Would you rather know your death คุณรู้จักสาเหตุการตาย or the cause of your death สาเหตุการตายของคุณ You will know คุณกำลังจะรู้ในเร็วๆนี้ ถ้าคุณ trap on the island with your neighbor ไปไอซ์แลนด์กับเพื่อนบ้านของคุณ คุณจะตาย What? You are willing to sacrifice คุณกำลังกลัวอยู่ไหม คุณชื่อชอย Soybad ถูกไหม อืม ใช่ โอเค เฮ้ย เดี๋ยว ไม่ใช่งั้นเหรอ Would you be uneasy if music were to play? เราผมไม่ได้เปิดเสียงนะ เพราะว่าเสียงเนี่ยมันดังเกินไปไม่เชื่อฟังนะ เอาเสียงหายแล้ว แป๊บนึงนะ โอเค เสียงหายละงั้นผมจะเปิดให้นิดนึงนะครับ Would you be uneasy to music were to play? อุจ้าอุจ้าอุจ้า My record player turn on. ทินที่นี่มันเจ็บนะ เออ นี่ทำฉันเจ็บมากเลยนะ ที่เห็นว่าแบบคุณ can't find it จากคุณไม่เจอในการขอโทษอ๋อเดี๋ยวผมจะสรุปให้ทีหลังผมขออ่านก่อน Even knowing I can never forgive myself, I haven't seen you around a month now. I don't know where are you, but please stay safe. อ๋อ ทินตี้ที่ฉันรู้สึกผิดมากๆเลยนะ อะไรประมาณนี้แบบว่า ถึงฉันจะรู้ว่าเธอจะไม่มีทางให้อภัยฉันก็เถอะแต่ฉันก็แบบประมาณว่าเธอคนนั้นน่ะหายตัวไปนะครับ ก็เลยบอกว่าฉันไม่รู้ว่าคุณอยู่ที่ไหน แต่ว่าดูแลตัวเองด้วยนะ เอาคอมเปิดละ I am in control. No bad dog หมาแย่ สำนวนมั้ง คุณเป็นคนเดียวที่อพาร์ตเมนต์ตรงนี้ใช่ไหม ไม่รู้สิ Yes. Are you sure? ชัวร์แม่ You so lovely.
คุณชัวร์จริงๆเหรอ มึงจะถามย้ำทำไมอ่ะ มินนะ โกเมนาไซ ถอดหูฟังก่อน อ่า sure. Your neighbor in the next building, does he count? Your neighbor in the next building อยู่ที่ตึกที่กำลังจะก่อสร้างข้างๆเนี่ยนะครับ Does he count? Count นี่คืออะไรผมลืมไปแล้วว่า เอาชิบหายละ Yes ละกัน He does. Do you find waving at him to be a chore? No. I don't think I am ready for bed. โอ้ยเดี๋ยวมันนอนได้นี่หว่า อ่ะ yes ไป โอ้ Do you care about him? คุณแคร์เขาไหม ก็เป็นเพื่อนบ้านไม่รู้ว่าในเกมนี้สนิทกันเท่าไหร่วะ Yes แล้วกันแคร์ Do you really? ชัวร์เหรอ จุดจุดจุด What the fuck? What the fuck is that? Oh dude, what are you doing? No แล้วกัน Do you feel like to you have control? คุณรู้สึก ชอบไหมที่แบบ อ๋อคุณรู้สึกเหมือนว่าคุณกำลังถูกควบคุมอยู่หรือไม่อะไรเงี้ย No. Do you only respond with yes no? คุณสามารถตอบกลับได้แค่ yes กับ no ใช่ไหมเอ้ย เดี๋ยว yes. What the yes แล้วกันนะ Would you care if your neighbor got hurt? คุณจะแคร์แบบกลัวว่าเขาจะเจ็บอะไรแบบนี้หรือเปล่า เออ เข้าใจไหมแบบ คุณแคร์เขาไหม คุณกลัวเขาเจ็บไหมอะไรเงี้ย That came from next door. นั่นมาจากประตูข้างๆ ฉันว่าควรไปเช็คที่หน้าต่าง โอ้โห What the dude? เอ้ย บ้าเอ้ย นั่นใช่ เดี๋ยวนะ เพื่อนบ้านของคุณโอเคไหม จะบ้าหรือไงล่ะ No. Do you still feel in control? คุณยังรู้สึกเหมือนถูกควบคุมอยู่ไหม ใช่ Are you enjoy your experience? คุณรู้สึกดีกับประสบการณ์ใหม่ไหม ไม่เลย ดีมาก What the Do you feel something? คุณรู้สึกอะไรบางอย่างไหม กูตายหรือเปล่าเนี่ยต่อไป ทุกคนมือผมสั่นว่ะเฮ้ย แป๊บขอกินโอวัลตินก่อน No อุ้ย นั่นคือเสียงบางอย่างจากเตียงคุณ กูหลอนแล้วนะ กูหลอนแล้วนะ ผมต้องทำไงเนี่ย นี่เหรอ เมื่อกี้แบบเตือนด้วยนะทุกคน เดี๋ยวนะ ตอนแรกไม่มีกล่องเพลงนี่หว่า อุ้ยโหเย็ดแม่ โอ้โหยโอ้ หลอกกูให้ไปยืน โอ้ Yes ฉันโอเค Would you be disrupt มันรบกวนไหม มันแบบรบกวนไหม แบบ there was power outage Would you be disrupt if มันจะรบกวนคุณไหมถ้าหากว่าไฟดับ เออ รบกวน กูว่าแล้วมาแนวเดิมอีกแล้ว Need to find the breaker in stairwell เดี๋ยว หานอกห้องจริงดิ What's up bro Are you kidding นี่ไง breaker อยู่ตรงนั้น